สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสู่โต๊ด สองถึงสาม ตัวบน ประจำงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางที่ให้ เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีจากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตรโต๊ดนะคะ สองถึงสาม ตัวบนนะคะ ช่วงท้ายๆนี้ก็ดีนะคะ มาถึงสามตัวก็หลายงวดอยู่ อาจารย์จะทำสูตรนะคะ เป็น สูตรโต๊ดเนี่ย โต๊ด สองถึงสาม ตัวบนนะคะ อันนี้เราจะคำนวณมาจากเลขมีอยู่แค่สี่ตัวนะคะ สูตรนี้เอาเลขสี่ตัวมาฝาก อาจารย์เคยวางโต๊ดแบบเลขหกตัวไปให้นะคะ แต่นั้นมันจะยืนที่หลักร้อยนะคะ หลักร้อยต้องมีหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็จับกับหลักสิบหรือว่าหลักหน่วย จะมีคู่โต๊ด แต่ตัวเลขมันจะมีด้วยกันทั้งหมดหกตัว แต่สำหรับสูตรนี้ตัวเลขจะน้อยตัวนะคะ ท่านผู้ชมเลือกดีๆนะ มีโอกาสเข้าด้วยนะ อาจารย์เช็คจาก เอ่อ เขาเรียกอะไรคะ ครบสามตัวบนนะ พวกชุดร่ำรวยเงินทอง เงินเงินเงิน แล้วก็ขอรวยด้วยคนก็ รู้สึกว่ามันจะแนวทางใกล้เคียงกันนะคะ ลองดูนะคะ เริ่มตั้งแต่งวดแรกเลยเนาะ งวดแรกนะคะ เดี๋ยวทับไปหน่อยนะ มันกระดกขึ้นมานะคะท่านผู้ชม งวดที่หนึ่ง งวดที่หนึ่งก็คือ อาจารย์จะทำให้ดูตั้งแต่งวดที่ออก ห้าเก้าสาม นะคะ ตัวเลขที่คำนวณมาได้นะคะ สอง ห้า หก เก้า สอง ห้า หก เก้า เขียนใกล้ๆกันหน่อยนะท่านผู้ชม มันก็มาจากวิธีการก็คือ สอง บวกสาม นะ เป็นห้า บวกหนึ่ง เป็นหก แล้วก็หกบวกสาม เป็นเก้า สาม หนึ่ง สาม นะคะ ตัวเลขที่เราเดินแบบนี้เลย แล้วเราก็ลองจับดูเนาะ มันจะมีสองห้า สองหก แล้วก็สองเก้า ห้าหก ห้าเก้า แล้วก็หกเก้า แบบนี้เลยนะคะ จะทำแบบนี้ทุกงวดนะคะท่านผู้ชม ตีเส้นเลยเนาะ แล้วก็ตรงนี้เป็นช่องออกนะคะ ประมาณนี้ อาจารย์เขียนนี้ออก งวดแรกที่จะเป็นตัวอย่างนี้นะคะ ก็คือห้าเก้าสาม ห้าเก้าสามนะคะ ก็จะเจอแบบแบบนี้นะคู่ ห้าเก้านะคะ เลขอยู่แค่สี่ตัวนะคะ แต่ต้องมีสองตัว สองตัวอยู่ด้านบนนะคะ แต่จะเป็นคู่โต๊ด งวดแรกจะเป็นคู่นี้นะคะ ห้าเก้า นี่ค่ะ คู่นี้ก็คือห้ากับเก้าตรงนี้เลย ถ้าเกิดจับเป็นคู่ก็จะกระจายตัวเลขออกมาเป็นอย่างนี้ฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ชุด จะได้ทั้งหมดหกชุดนะ จะใช้วิธีการดึงตัวเด่นก็ได้นะคะ มานั่น มาเลือกนะคะ แบบนี้เลย คู่ห้าเก้า ต่อไปงวดที่สอง งวดที่สองนะคะ หนึ่ง หนึ่งนะคะ ตัวแรกเลยหนึ่ง แล้วบวกสามก็เป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกสามเป็นแปด แบบนี้นะคะ จะได้หนึ่ง หนึ่ง สี่ ห้า แปด แล้วก็ทำเหมือนเดิมจับคู่นะคะ มีหนึ่งสี่ หนึ่งห้า อ้าว หนึ่งสี่ หนึ่งห้า ถูกแล้วเนาะ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งแปด แล้วก็สี่ห้า สี่แปด แล้วก็ห้าแปด อ่า แบบนี้เลย หก หกคู่เหมือนกัน ผลที่ออกนะคะ ห้าเก้าสาม แล้วก็ห้าศูนย์สี่ นี่ค่ะ ห้าศูนย์สี่ ก็ได้คู่ ห้ากับสี่เนาะ ห้ากับสี่ ไม่มีศูนย์นะ มีห้า มีสี่ คู่นี้นะคะ นี่ค่ะ แบบนี้เลย อันนี้ตัว ตัวเลขน้อยตัวนะคะ แต่ว่าเวลากระจายมันก็เหมือนจะน้อยนะ แต่เวลากระจายมาก็ได้หกชุดนะ อันนี้ได้คู่ถางนะคะ ก็คือคู่นี้ ห้าสี่นะคะ ต่อไปงวดที่สาม งวดที่สาม ขึ้นที่เลขสามนะคะ สามบวกสามก็เป็นหก บวกหนึ่งเป็นเจ็ด บวกสามเป็นสิบ สามหก สามเจ็ด สามศูนย์ หกเจ็ด หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ จากห้าศูนย์สาม เอ้ย ห้าศูนย์สี่ก็เป็นห้าศูนย์สามใช่ไหม มันอยู่ใกล้ๆกันอันนี้ เลขคล้าย เลขคล้ายๆกันเลยนะคะท่านผู้ชม แต่ว่ามันเปลี่ยนแค่เลขตัวหลังตัวเดียวนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเราดูตรงตัวนี้นะ มันจะดูง่ายนะคะ แต่เวลากระจายมาก็จะเป็นแบบนี้เลย ก็ออกมาที่ห้าศูนย์สามเลขห้าจะไม่มีนะ มีเลขศูนย์เลขสามนี่ค่ะ ตัวนี้ กับตัวนี้ ก็คือ ศูนย์สามมันก็จะได้คู่นี้นะคะนี่ ทะแยงไปเลยเนาะ ต่อไปเนาะ โอ้ยแป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชม งวดที่สี่ ห้าศูนย์สามใช่ไหมอันนี้ได้ล็อกเดียวกันนะคะสาม หก เจ็ด ศูนย์ก็จับเหมือนกันเลย สามหก สามเจ็ด สามศูนย์ หกเจ็ด หกศูนย์เจ็ดศูนย์ จากห้าศูนย์สามก็เป็นสามสามหก สามสามหกนะคะ ก็จะมีหนึ่งคู่นะ ดูก่อนนะคะ มีสามหก อ่ามีคู่เดียวนะ อ่าเว้นตัวนี้ไปเลยเนาะ ไม่มาตามนี้เลยมาตัวนี้นะคะสามหก แบบนี้นะคะ ก็คือคู่สามกับคู่หกแบบนี้ ขยับขึ้นไปนะคะเป็นงวดที่ห้า ตรงสามสามหก ต่อมาก็หนึ่งนะคะ หนึ่งเราก็ลอกตรงนี้เลยหนึ่งสี่ห้าแปด ก็ลอกเป็นหนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งแปด สี่ห้า สี่แปด ห้าแปด อ่ามาเลย จากสามสามหกก็เป็นศูนย์สี่หนึ่ง ศูนย์สี่หนึ่ง นะคะ ศูนย์สี่หนึ่งก็ได้คู่ คู่นี้เนาะสี่หนึ่ง สี่หนึ่งหนึ่งสี่นี่ค่ะ เป็นคู่ท้ายนะคะตรงนี้เลย เราก็จะได้ที่คู่ท้าย คู่นี้ที่เราจับมานะคะ ก็ได้คู่นะคะมาทั้งหมด เออห้างวดแหละงวดที่หก จากศูนย์สี่หนึ่ง ศูนย์สี่หนึ่งแล้วไป ตัวแรกเลยเนาะเลขสาม ลอกตรงนี้เลยสามหกเจ็ดศูนย์ สามหกเจ็ด ศูนย์นะก็คู่แรกสามหก สามเจ็ด สามศูนย์ หกเจ็ด หกศูนย์ เจ็ดศูนย์นะคะ จากศูนย์สี่หนึ่งก็แปดหกเจ็ด อ่าแปดหกเจ็ด อ่าแปดหกเจ็ดก็มีคู่นี้เนาะหกกับเจ็ดนะ คู่หกคู่เจ็ดคู่นี้ อ้าว ค่ะ แปดหกแปดเจ็ดหกเจ็ดอ่ะไม่มีแล้วมีแค่นี้นะคะ แปดหกเจ็ดต่อไปนะคะงวดที่เจ็ดนะคะ งวดที่เจ็ด จากสาม หกเจ็ดศูนย์นี่ก็มาที่หก หกนะคะบวกสามเป็นเก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์ศูนย์บวกสามได้สาม ก็เป็นหกเก้า หกศูนย์ หกสาม เก้าศูนย์ เก้าสาม ศูนย์สามนี่ค่ะ แปดหกเจ็ดแล้วอะไรหกศูนย์หกนะคะหก ศูนย์หก หกศูนย์หกก็ เก้ากับสามไม่มีใช่ไหมก็เหลือตัวนี้นี่ คู่นี้นะคะหกกับศูนย์ เอาคู่ท้ายก็ได้เนาะถ้าคู่ท้ายแล้วได้ตังค์นะคะแต่ว่าคู่หน้าก็ได้คู่ท้ายก็ได้หกศูนย์หกนะคะ แบบนี้เลย งวดที่แปดนะคะ งวดที่แปดจากหกศูนย์หก ก็ขึ้นที่เลขเก้า หกศูนย์หก ตัวนี้นะคะคำนวณมา ตัวสุดท้ายได้เลขเก้า เก้าบวกสามเป็นสิบสอง เป็นสามเป็นหก เก้าสอง เก้าสาม เก้าสองเก้าสามเก้าหก สองสาม สองหก ตัวสุดท้ายสามหกนะคะ สามหกหกศูนย์หกแล้วก็หกหกสอง หกหกสองเราก็ได้คู่ คู่นี้นะคะท่านผู้ชมสองหก นี่ค่ะ คู่ท้ายนะคะท่านผู้ชม คู่ท้ายมา หลายงวดเลยเนาะตั้งแต่งวดที่สามมานะคะ เดี๋ยวขึ้นไปอีกนิดนึง ดูไปทีละงวดนะคะท่านผู้ชมใกล้จะหมดแล้วหกหกสองใช่ไหม หกสองก็ อันนี้ก็เลขสองนะคะ สองบวกสามเป็นห้าห้าบวกหนึ่งเป็นหกหกบวกสามเป็นเก้านะ ก็จับเป็นสองห้า สองหก สองห้าสองหกสองเก้า ห้าหก ห้าเก้า แล้วก็หกเก้า อ่าแบบนี้เลยเนาะ ต่อจากหกหกสองก็เป็นหกหกห้า นี่ค่ะ หกหกห้า อ่าหกหกห้าก็จะมีคู่ หกห้านะตรงนี้ หกห้าห้าหกนี่นะคะคู่นี้คู่ท้ายนะคะท่านผู้ชมคู่นี้ อยู่ตรงนี้ ต่อไปใส่สีก่อนนะ หกห้า หกชุดโต๊ดนะถ้าเรียกนะแบบหกชุดโต๊ดอย่างนี้นะคะท่านผู้ชม อ่าตอนนี้เรามาดูตรงนี้ตรงงวดที่สิบนะคะ งวดที่สิบนี่หกหกห้าใช่ไหม มาดูนะอ้าวได้ได้ได้ตัวนี้นะคะเลขเก้า เลขเก้าจันลอกตรงนี้เลยเก้าสองสามหก ก็จะเป็นเก้าสอง เก้าสาม เก้าหก สองสาม สองหก สามหก นี่ค่ะ จากหกหกห้าเป็นเก้าสองหก เก้าสองหกมัน เนี่ยค่ะอันนี้เราเก้ากับหกใช่ไหม สองกับหก อันนี้ก็ได้เนาะสองกับหก ค่ะคู่นี้ สองกับหกนะคะท่านผู้ชม แล้วก็เก้าสองคู่นี้ ก็คือเก้ากับสองคู่นี้ นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นสองคู่นะอันนี้ ได้คู่ท้ายด้วยนะตรงนี้ แล้วก็ได้คู่หน้านี่ด้วยเก้าสอง ก็มีเก้า สองหกนะคะ ก็เท่ากับว่าสี่ตัวนี้เข้าถึงสามตัวเลยแต่ถ้าเราย้อนไปตัวเบิ้ลนะคะหกหกห้านี่ก็ถือว่าเข้าสามตัวนะหกหกสองก็เข้าสามตัว หกศูนย์หกนี่ก็เหมือนกันเนาะสามตัวเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ ถ้าเป็นเบิ้ลนะข้างหน้าเนี่ยหกหกเนี่ย มันก็จะได้สามตัวเลยนะคะนี่ดูลักษณะแบบนี้ก็เราเลือกแค่โต๊ะสองตัวก็ได้เนาะแล้วเราก็เอา ศูนย์ถึงสิบมาไล่เลยนะคะเดี๋ยวเราลองเลือกดูสำหรับงวดนี้นะเผื่อมีฟุกนะคะท่านผู้ชมอ่ะแบบนี้ต่อไปงวดที่สิบเอ็ดก่อนเนาะ งวดที่สิบเอ็ด สี่ตัวเดินดีนะคะท่านผู้ชม เขาเรียกว่าโต๊ะสองถึงสามตัวบนนะจากเลขสี่ตัวนี้ก็คืองวดที่สิบเอ็ด ศูนย์นะ คำนวณมาได้ที่เลขศูนย์เลยศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกสามเป็นเจ็ดนี่ค่ะ จับก่อนเนาะศูนย์สาม เนี่ยเพิ่งได้ศูนย์ตัวแรกเลยเนาะที่ที่ทำมาเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ยังไม่เจอนะมีอันนี้ศูนย์สามศูนย์สี่ ศูนย์สามศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์เจ็ด แล้วก็สามสี่ สามเจ็ด สี่เจ็ด นี่ค่ะ ออกมาที่ ศูนย์ สี่สี่ นะคะท่านผู้ชมศูนย์สี่สี่ ก็ คู่ไหนล่ะ ก็ได้คู่หน้านะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวจากมาที่คู่ท้ายหลายๆงวดมาคู่หน้านะแต่ว่าคู่นะมันยังไม่หลุดนะคะ แบบนี้ จากมาพอมาเริ่มโยกมาตรงนี้เนาะมีมีเก้า มีคู่เก้าสองมีคู่สองหกแล้วก็มันจะมีคู่ศูนย์สี่นะคะศูนย์สี่ ศูนย์สี่อยู่นี่ก็คือคู่นี้ แต่มันเบิ้ลท้ายนะศูนย์สี่สี่นะคะถ้าเบิ้ลก็จับยากหน่อย เอฟ ซี แล้วก็ท่านผู้ชมก็ลองไปจับแนวเบิ้ลดูนะคะหรือว่าจะไม่จับก็จับแนวปกติก็ตามนี้แหละมันก็จะได้คู่ศูนย์สี่นะคะ คู่ศูนย์สี่ตรงนี้อาจารย์จะใส่แค่นี้นะคะ ได้คู่หน้านะ ก็จะเป็นศูนย์สี่สี่นะ ศูนย์สี่สี่ต่อไปนะคะ งวดที่สิบสอง งวดที่สิบสอง ศูนย์ศูนย์สี่สี่นะงวดนี้นะคะ สามตัวแรกเลยบวกสามเป็นหก บวกหนึ่งเป็นเจ็ดบวกสามเป็นศูนย์นะคะได้สามอ้าวไม่ใช่นะคะท่านผู้ชมเก้านะเจ็ดบวกสาม สามบวกสามเป็นหก บวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ด บวกสามนะคะ เป็น ศูนย์นะคะท่านผู้ชมเจ็ดบวกสามเป็นศูนย์นะแบบนี้นะคะ เราก็จับคู่นะคะ จับคู่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ รอจำแป๊บนึงนะคะท่านผู้ชม อืมประมาณนี้เนาะ อ้าว โอกาสนะคะ เผื่อจะมีฟุกนะคะสำหรับสูตรนี้อาจารย์จะลองจับคู่ดูเนาะ ได้มาที่เลขสามใช่ไหมสามก็สามเป็นหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดเจ็ดบวกสามเป็นศูนย์ ก็เหมือนงวดนี้เนาะสามหกเจ็ดศูนย์อาจารย์จับคู่ก่อนนะสามหก สามเจ็ด สามหกสามเจ็ดสาม สามหกสามเจ็ดสามศูนย์ แล้วก็หกเจ็ด หกเจ็ดหกศูนย์ แล้วก็เจ็ดศูนย์ นี่ค่ะ ประมาณนี้เลยเนาะ โอ้สวยทุกคู่นะท่านผู้ชม รอผลเลย จะมาคู่ไหนคะ อาจารย์ก็หมายตาไว้เหมือนกันนะเนาะ ที่มีติดเลขอะไรก็ว่าไปแล้วเกิดว่า ถ้าเลขวิ่งตัวเดียวมาจริงก็จับไปหกเป็นหกชุดเลยก็ได้ค่ะท่านผู้ชม รอผลวันที่เท่าไหร่ล่ะ วันที่สิบหก พฤศจิกายน หกเจ็ด อ่ะช่องเนาะเขียนก็หน่อยเดี๋ยวค่อยจับตัวเลขให้นะคะ แป๊บหนึ่งอาจารย์ขอเขียนชื่อช่องหน่อย Me De Channel ตามนี้เลย เดี๋ยวเรามาจับกันนะ เอ่อถ้าเกิดว่า สำหรับสูตรนี้ที่อาจารย์คำนวณมาให้เนี่ยมันมันไม่มีเลขวิ่งนะคะแนวทางของเลขวิ่ง ถ้าใครชอบก็จับแบบนี้เลยก็ได้เนาะเอา เป็นโต๊ดนะคะอันนี้จะได้คู่ใดคู่หนึ่งนะคะ ถ้าชอบก็ มา คู่คู่หน้าก็มาอยู่ สองงวดสามสามงวดนะคะหนึ่งงวดสองงวดแล้วก็งวดแรกสามงวดคู่ถ่างมางวดหนึ่งนะงวดที่สองส่วนใหญ่ก็มาคู่ท้ายนะคะคู่ท้ายหลายงวดอยู่นะนี่ค่ะ เนี่ยคู่หน้าหนึ่งคู่คู่ถ่างหนึ่งคู่นอกนั้นข้างหลังนี่ก็คือคู่ท้ายนะ อันนี้เรางวดนี้ล่ะถ้าเกิดว่าเราชอบ ถ้าหมดนี่เนาะอาจารย์จะชอบที่มีติดเลขหกนะคะ ที่ติดเลขหกก็มี คู่หกศูนย์ หกเจ็ด แล้วก็ สามหกนะคะที่ติดแบบนี้นะแต่อยู่ที่ท่านผู้ชมเนาะเขาจะเลือกคู่ไหนนะคะใครเลือกคู่ไหน คู่นี้ก็สวยคู่นี้ก็สวยเลขวิ่งตัวเดียวที่เป็นเลขสามก็มีนะคะเลขสามที่อาจารย์สอนไป เอ่อ อยู่อยู่ที่ท่านผู้ชมเนาะจะเลือกคู่ไหนนะคะอาจารย์ก็ทำมาให้ก็มันก็เข้าดีอยู่นะถ้าเราจับแบบโต๊ดเลยเนาะ มันจะได้ทั้งหมด เดี๋ยวเขียนตรงนี้นะโต๊ดโต๊ดสามตัวเลย เขียนไว้ให้เห็นภาพนะคะโต๊ดสามตัวบน เออก็ดีอย่างนะคะท่านผู้ชมมันไม่มีมันไม่มีเลขวิ่งเนาะ เลขวิ่งระยะยาวนะคะที่เราคำนวณมาให้ได้ กรณีถ้ามันเดินต่อ งวดที่แล้วได้ได้เป็นเลขสี่นะคะเลขสี่มันเข้านะแต่ถ้างวดนี้มาก็อาจารย์เอาไว้ เอาไว้ท้ายแล้วกันเนาะ เอาเป็นจับให้เหมือนกันหมดเลยนะสาม จับไว้หกชุดเลยนะคะก็คือสามตัวแรก สามหกเก้า ตัวที่สอง สามเจ็ดเก้าอันนี้จับโต๊ดนะคะ ท่านผู้ชมก็ไปปรับเป็นตัวตรงตามที่ตัวเองชอบเลยนะคะ ถ้ามันเข้านะถ้าตัววิ่งมันถ้าเลขวิ่งตัวเดียวมันมานะคะก็คือสามหกเก้า สามเจ็ดเก้า สามหกเก้า สาม สามศูนย์เก้า เขียนใกล้ๆกันหน่อยเนาะสามศูนย์เก้าแล้วก็เว้นวรรคนิดนึง แล้วก็ไอหกเจ็ดเก้า อ้าว อ่าแล้วก็ หกเจ็ดเก้าใช่ไหม แล้วก็หก สามศูนย์เก้าหกเจ็ดเก้าหกศูนย์เก้า ตัวนี้ก็สวยนะท่านผู้ชมหกศูนย์เก้า แล้วก็เจ็ด ศูนย์เก้า งวดนี้แต้มสามตัวบนจะเป็นแนวทางของเลขคู่นะคะแต่ว่าที่มันชนกันมันก็ มันจะชนประมาณสามตัวเนาะ เดี๋ยวอาจารย์ตีเส้นอย่างนี้มาให้มันจะได้เด่นขึ้นมานะคะแล้วจะเขียนตัวแต้มไว้ให้ เออหก <coughs> หก สามเป็นเก้าเก้ากับเก้าเก้าสองเป็นสิบแปดเนาะอันนี้แต้มคู่นะคะ สามหกเก้าโต๊ดนะ รวมกัน สิบเป็นสิบเก้านี่แต้มคี่นะคะเราเราเน้นแต้มคู่เนาะ อันนี้เป็นสิบสองอ่าได้อยู่นะ หกกับหกกับเจ็ดเป็นเป็นสิบสามหกสองสิบสองเป็นสิบสามสามกับเก้าก็เป็นสิบสองอ่าอันนี้ก็ได้อยู่นะนี่ค่ะตัวนี้ก็ชอบอยู่เนาะ แล้วก็หกศูนย์เก้าเป็น สิบห้านะอันนี้แต้มคี่นะคะ แล้วก็เจ็ดเจ็ดศูนย์เก้านี้เป็นสิบหก อ่าได้อยู่นะตามนี้ ก็มีได้อยู่เดี๋ยวอาจารย์ตีใส่สีให้นะ สามหกเก้านะ อืม สลับไปสลับมาเนาะ ก็เรียกว่าหกกลับนะคะอย่างนี้ กลับไปกลับมานะถ้าใครชอบคู่นี้เอ่อคู่นี้นะคะท่านผู้ชมเป็นเป็นแต้มคี่อาจารย์จะใส่สีเหลืองแล้วกันเนาะสามเจ็ดเก้า เป็นสิบเก้าเนี่ย อ่า และนี้เหมือนกันหกศูนย์ห้าเป็นสิบห้าหกศูนย์เก้าเป็นสิบห้า อ่าแค่นี้เนาะ อ่าสีส้มๆนี่ก็อ่าสามศูนย์เก้า อ่าแล้วแต่เนาะหก หกเจ็ดเก้า หก เจ็ดศูนย์เก้า ชอบตัวไหนคะท่านผู้ชมอันไหนที่ติดที่มีเลขหกนะอาจารย์จะชอบนะคะก็ตัวนี้แหละ ที่มีเลขหกนะอันนี้เลขหก ที่มีที่ติดเลขหกนะ อันนี้ติดแต่แต้มแต้มไม่ได้เนาะ มันแต้มคี่อันนี้ไม่มีมาอยู่สองชุดนะคะท่านผู้ชม นี่ ตัวนี้เลยเนาะหกเจ็ดเก้าหรือว่าสามหกเก้านะคะกรณีถ้าเก้าเดินนะ ตัวที่เราเป็นตัววิ่งระยะยาวนะคะ ตัววิ่งเนาะวิ่ง วิ่งบนนะเดี๋ยวอาจารย์เขียนนี้ให้วิ่ง วิ่งบน งวดนี้ได้ที่เลขเก้านะคะอ้าวเลขเก้า ถ้าใครได้ตัวอื่นนะคะก็ใช้ตัวอื่น ถ้าใครได้ใครชอบเลขเก้าก็เอาเลขเก้ามาใส่นะว่า งวดนี้เราคำนวณมามันไม่มีเลขเก้าใช่ไหมเนี่ยมันก็มีโอกาสนะคะท่านผู้ชมถ้าเราจับแบบสามตัวเลยเอาเก้ามาเสียบอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะ ตามนี้เลยเนาะเดี๋ยวอาจารย์จะลดหน้าจอนะคะ จะใส่สีตรงนี้นิดนึง แห้งยังโอเคนี่ค่ะ อ่ะตรงนี้นะรอผลสิบหก นี่ค่ะ โต๊ดสามตัวบนเนาะมีด้วยกันทั้งหมดก็ตามที่เราทำมาได้ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกชุดนะ ทั้งหมดหกชุด อ่า อาจารย์ชอบแนวทางของที่ติดเลขหกนะคะท่านผู้ชม อ่ามาได้เนาะ โหถ้าชุดนี้เดินก็ ไปเรียบเรียงร้อยสิบหน่วยที่ตัวเองชอบก็ได้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์ค่อยไปเช็คว่าร้อยเราน่าจะเป็นอะไรนะ ก็ เออหลักร้อยแนวทางแบบคู่คี่อะไรแบบนั้นมันก็อาจจะมีเข้ามีหลุดนะคะท่านผู้ชมเลือกเลขที่ชอบเลยก็ได้นะคะหรือใครจะชอบแนวทางของสูตรนี้สี่ตัวนี้ก็เดินค่อนข้างกำลังเดินดีเลยนะคะท่านผู้ชม จากเลขสี่ตัวอาจารย์ก็จะเขียนในหัวข้อว่าโต๊ะสองถึงสามตัวบนนะคะจากเลขสี่ตัวเนี่ย ทำมาฝากให้ท่านผู้ชมได้พิจารณาตัวเลขอาจารย์ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ